คิดเห็นอย่างไรเพราะว่าผมเร่งรัดให้อยู่แล้วนะครับก็พยายามที่จะให้เพิ่มไม่ได้เหมือนกับศูนย์ดำรงธรรมที่ทางรัฐบาลได้ให้มาเนี่ยนะครับจะพยายาม ต่อมาในส่วนของเอาละเหลืออยู่ 5 เกษตรที่เป็นมาตรการที่4นะครับที่ทาง เราบูรณาจากตัวเลขที่ท่านผู้ว่ารายงานเนี่ยนะครับ5จุดประชารัฐและก็ทีมงานของทั้งทางจังหวัดและพื้นที่ในการที่ช่วย ตรงนี้ท่านจะต้องเป็นแกนหลักของเราสักนิดหนึ่งในการปรับเปลี่ยนพี่น้องประชาชนในการแต่ถ้ารวมทั้งอำเภอบรรพตพิสัยแล้วเนี่ยตัวเลขน่าจะสูงมากตรงนี้คือการและเป็นประโยชน์ต่อ ในทุกเรื่องทั้งเรื่องน้ำใช้สอยน้ำโอโภคก็คือในเรื่องเส้นทางจักรยานก็อย่าทิ้งครับอย่าทิ้ง ได้ช่วยกรุณาเพราะว่าที่มาเนี่ยให้กำลังใจในทุกเรื่องในทีมงานประชารัฐและทีมงานในนโยบายของรัฐบาลที่มีทุกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะดูน้องๆว่ามีอะไรจะเสนอแนะไหมผมอยากจะฟังระดับ
ระดับสูงนะครับคือว่า <coughs> ในวันก่อนเนี่ยปปชไม่ได้มาชี้แจง ก็เลยช่วงตรงแสนถึง500,000เนี่ยก็เลยนะครับ ทีนี้บางครั้งเจ้าหน้าที่ปปชไปตรวจอาจจะ
ผมได้ให้ทางท่านรองบรรลือเนี่ยเป็นคนติดตามในด้านการ นัดการประชุมนะครับ แล้วก็ดูแล
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้งเนี่ยเป็นส่วนที่จังหวัด Nakronsawan Provice ได้ดำเนินการได้อย่างสมบูรณ์นะครับได้อย่างสมบูรณ์แล้วมีผลิตภัณฑ์ผลิตผลออกมาในทางที่มีผลสัมฤทธิ์มากทีเดียวเช่นอย่างที่ของเราลดพื้นที่ การทำนาปลังเนี่ยจาก 550,000 ไร่ เหลือเพียง 84,000 ไร่เนี่ยจะเห็นว่าลดเกือบ 80% ตรงนี้เป็นทีมงานในการที่ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้ง